งาน Demo Day Sublimation Unlock พลิกไอเดียสู่รายได้ด้วยงานสกรีน Sublimation งานที่จะเปิดบ้านให้คุณได้เรียนรู้งานสกรีนแบบเต็มพิกัดในงานนี้เราจะจัดฐานการเรียนรู้สุดพิเศษถึง 6 ฐานให้คุณเข้าใจการทำงานของเครื่องสกรีนแต่ละประเภท พร้อมทีมช่างเทคนิคผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เริ่มกันเลยกับฐานที่ 1 ชุดเริ่มต้นธุรกิจกับเครื่อง heat press ขนาด A4 และ A3 ที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ใครๆก็ใช้งานได้ ต่อไปฐานที่ 2 สกรีนแก้วหรรษา ช่างเทคนิคจะโชว์การรีดลายลงแก้วทุกขนาดรวมถึงกระบอกน้ำขวดน้ำเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจสกรีนแก้ว ฐานที่ 3 สกรีนกระเป๋าผ้า และหมอนอิงสุดนุ่มๆด้วยเครื่องเซนโก Auto Open ที่สามารถรีดงานหน้ากว้างได้ถึง 40x60 เซนติเมตรฐานที่ 4 สำหรับสายกีฬาเราจะโชว์การทำงานของเครื่องรีดโลขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเสื้อกีฬาและเสื้อวิ่งรีดลายแบบเต็มตัวเสื้อ ฐานที่ 5 Design with me ที่คุณจะได้เรียนรู้โปรแกรม iDo Design ออนไลน์และ Photoshop เพื่อสร้างสรรค์ลายสกรีนแบบมือโปร และสุดท้ายฐานที่ 6 กับเครื่องรีดร้อนแบบ 2 ถาดที่จะช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น ไวกว่าเดิม ออเดอร์เยอะก็ไม่ต้องกลัว งานนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานแรงบันดาลใจและไอเดียใหม่ๆ ที่พร้อมต่อยอดเป็นรายได้ให้เกิดขึ้นจริง ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงาน Demo Day Sublimation Unlock และพบกันกับงานในครั้งถัดไปที่นี่ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จในธุรกิจของคุณ